ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
สวัสดีค่ะเสก
สวัสดีครับพี่จุ๊
โอ้โหสวัสดีเสียงชัดมาก
เต้ อ่าโอเค
เสียงพี่ชัดไหม
ชัดครับ
โอเค วันนี้เสกอยากเล่าอะไรให้กับพวกเราฟังที่เป็นเหนือกบาลบ้าง
โอ้จริงๆอ่ะลึกผมผมมาเคยมาแชร์ประสบการณ์กับทางรายการสองเรื่องแล้วเนาะพี่
ใช่
ก็ตอนแรกก็คิดแบบเออไม่น่ามีเรื่องแบบไม่น่ามีเรื่องอะไรนะแต่วันนั้นน่ะผมจำได้ว่าล่าสุดอ่ะพี่แก๊ปที่เป็นแอดมินนี่แหละพี่มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะพี่พรแคล้วคลาดแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุใช่ไหมครับมันก็ทำให้ผมอ่ะสะกิดใจเรื่องของผมที่ผมเคยเคยไอ้นี่ไว้
ค่ะ
เรื่องของผมอ่ะที่อ่าอยากจะมาแบ่งปันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องของผมเองแล้วก็พระพุทธรูปองค์หนึ่งอ่ะที่ที่บ้านผมอ่ะจะเป็นท่านจะเป็นพระประธานของบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็คนแถวในโซนภาคตะวันออกอ่ะจะรู้จักกันดีถ้าปกติแล้วผมเกริ่นถึงพระพุทธรูปที่ฉะเชิงเทราอ่ะพี่พอเดาออกไหมครับว่าพระอะไร
อ๋อ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรอ
อืม <laughs> ฉะเชิงเทราดิพี่
อะไรอ๋อหลวงพ่อโสธร
ครับ
<laughs> ฉันจะไป
ถูกต้องครับ
อ๋อต้องขออภัยต้องขออภัย
<laughs> พระพุทธโสธรแห่งเมืองแปดริ้วครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับเรื่องเนี้ยก็ปกติแล้วผมอะแรกๆเลยผมจะนับถือหลวงพ่อตามปกติเนาะพี่นับถือตามพ่อแม่ก็คือเวลาท่านไหว้หรือท่านไปเที่ยวแปดริ้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปกราบไปไปไหว้ท่านขอบารมีท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นพระองค์แรกที่ผมห้อยคอ
อือฮึ
ใช่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะผมก็จะจะแชร์ให้ฟังแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าปาฏิหาริย์พระเมืองแปดริ้วครับ
อือฮึ
ก็
เริ่มได้เลย
เรื่อง เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงช่วงหนึ่งของน้องสาวนะครับน้องสาวคนเนี้ยเป็นลูกของน้าชายผมผมเรียกน้องว่าลิน
โอเค
ครับลินกับผมอะอายุอะจะห่างกันเยอะพอสมควรเลยพี่ประมาณรอบนึงอะครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยจะเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นแบบเบบีอะจนเขาเริ่มโตแล้วก็เข้าสู่วัยทำงาน ตัวลินน่ะก็ได้ทำงาน อยู่ที่สถานที่ไม่ไกลจากบ้านเขาเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ว่าลินน่ะอยู่ในเขต เอ่อนอกตัวเมือง คือลินไปทำงานก็ไม่ไกลใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงชีวิตลินก็จะเป็นแบบว่ารูทีนก็คือทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์เข้าตอนเช้าออกตอนเย็น
อืม
ชีวิตก็จะวนลูปเหมือนคล้ายๆแบบพนักงานออฟฟิศอะครับ
ค่ะ
จนมาวันหนึ่งช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมานี้เองพี่ เย็นวันนั้นน่ะคือหลังจากเลิกงาน เพื่อนๆที่ทำงานของลินน่ะเขาก็แบบเหมือนอยากจะแบบปาร์ตี้กันนิดหน่อยตามสไตล์ ก็จะมีพวกขนมอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องดื่มนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งลินน่ะก็เห็นว่าเออไม่ไกลจากบ้านก็เลยแบบอยู่เพื่อคุยแบบ สังสรรค์กับพวกพี่ๆเขานะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตัดมาที่ผม ตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าเวลาประมาณสี่ทุ่ม ซึ่งวันวันเดียวกันนะครับ ผมมาเสร็จธุระกำลังจะเข้าบ้าน พอกลับมาถึงบ้านน่ะยังไม่ทันจะเปิดประตูเลยครับก็เสียงโทรศัพท์อะดังขึ้นมา ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เห็นว่าเป็นสายโทรมาจากป้า ผมก็เลยกดกดรับสายไปครับคือฟัง
ค่ะ
ที่จำได้ก็คือฟังเสียงป้าเหมือนคนอารมณ์แบบ ตกใจแบบตกใจมากแล้วก็กังวลก็ผมก็เลยสวนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าบอกว่าเออมีเรื่องด่วนอ่ะให้ไปช่วยน้าหน่อย
ค่ะ
ผมก็ถามว่าเออแบบผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเพราะว่าไปช่วยไปช่วยเรื่องอะไรเขาก็บอกว่าลินน่ะโดนรถชน
อืม
ตอนเนี้ยน้าไปอยู่ที่เกิดเหตุแล้วและเหมือนทำอะไรไม่ถูก ก็คือแบบเหมือนคนคนคนเป็นพ่อแม่ก็อาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะให้ผมไปช่วยดูพวกเอกสาร อะไรต่างๆให้อะครับ
ค่ะ
พอได้ยินผมก็แบบว่าโอเคต้องทำอะไรบ้างแต่จังหวะจะหยิบ กุญแจรถอะเพื่อขับไปหาน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในต่างอำเภอใช่ไหมครับซึ่งระยะทางจากบ้านผมอะไปที่นั่นอะประมาณยี่สิบเอ็ดกิโล
ค่ะ
ผมนึกได้ว่าวันนั้นนะผมก็ไปดื่มมาผมก็เลยแบบอืม ให้ ให้บัสขับไปให้ดีกว่าบัสเนี่ยเป็นน้องชายผมซึ่งกำลังทำงานอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
พอเล่าให้เขาฟังบัสก็เลยตัดสินใจเลิกงานแล้วก็รอบัสขับรถ จากที่ทำงานเพื่อมาหา พอมาถึงปุ๊บไอ้จังหวะเรากำลังสองคนนะกำลังจะออกไปไม่เกินสามกิโลอะครับก็มีเสียงเรียกเข้าอีกรอบหนึ่งจากป้า แต่ก่อนรับสายอะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแบบเออทำไมโทรมาบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยพอกดรับสายป้าเขาแล้วแต่ผมก็สวนกลับไปทันทีว่า กำลังไปนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบน่าจะถึงโรงพยาบาลไม่เกินสิบห้านาที ครับ ป้าก็สวนกลับมาว่า "เออ ๆ ไม่ ไม่ต้องขับออกมาแล้วนะ ให้ไปรอที่โรงบาลอีกที่หนึ่งเลย เพราะลินน่ะมันหยุดหายใจไปพักหนึ่ง"
อืม
อืม จึงต้องรีบนำตัวจากที่นั่นน่ะไปส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดแทน ตอนนั้นพวกผมก็เลยแบบหันหัวรถอะไปรอที่โรงบาลที่นั่นแทน พอไปถึงผมจำได้ว่าเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ก็ไปยืนรอตรง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ แผนกหน้าห้องฉุกเฉินอะครับ ก็ถามเจ้าหน้าที่ว่ารถโรงพยาบาล จ รถพยาบาลจากโรงพยาบาลเนี้ยมาถึงหรือยัง เจ้าหน้าที่ก็ได้แต่บอกว่ากำลังมา ความรู้สึกแบบตอนนั้นแบบแต่เวลาแต่ละวินาทีอะผ่านไปช้ามากๆเลยพี่ ซึ่งตอนนั้นน่ะเรายืนรอกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ จนในที่สุดอะรถพยาบาลเปิดไฟฉุกเฉินก็ขับเข้ามานำเตียงผู้ป่วยลงมา ภาพที่ผมเห็นน่ะก็คือน้องสาวผมอะมีอาการทรงๆชีพจรอ่อน
ค่ะ
คือร่างกายมันก็มีรอยฟกช้ำรอยเขียวรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่ปากมีคราบเลือดแห้งกรัง
อื้อฮือ
พร้อมทั้งบางจังหวะยังมีเหมือนคล้ายๆร่างกายกระตุกๆอะครับ แล้วก็บางครั้งกระตุกๆแล้วก็มีเลือดกระเด็นออกมานิดหนึ่ง
อื้อฮือ
ครับ พอเห็นสภาพนั้นน่ะพูดไม่ออกเลยพี่แบบสงสารน้อง แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข็นเตียงเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไป
ค่ะ
จังหวะนั้นน่ะรอไม่นานน้าทั้งสองเนี่ยก็ขับรถมาถึงโรงพยาบาลพอดีแล้วก็มีเพื่อนๆของลินน่ะที่ทำงานที่เขาปาร์ตีกันอยู่อะตามมาด้วยครับ คือเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็เล่าให้ผมฟังแล้วก็เปิดคลิปกล้องวิกล้องวงจรปิดที่แถวๆนั้นน่ะให้ดูว่าช่วงเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มอะครับหลังจากที่ลินดื่มแล้วเหมือนอาหารและเครื่องดื่มใกล้จะหมด
ค่ะ
เขาก็อยากจะเหมือนแบบอยากจะปาร์ตีต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับลินและเพื่อนอีกคนหนึ่งอะรวมสองคนเขาก็ขับอาสาขับรถออกมาให้หาซื้อเครื่องดื่มให้ซึ่งสถานที่เขานั่งกินกันน่ะจะอยู่ในซอย
ค่ะ
ลินก็เลยขึ้นรถยนต์นั่งไปเป็นเพื่อนและให้เพื่อนอีกคนหนึ่งขับออกมาพอขับออกมาจากจากที่กินออกมาจากถนนไปถนนใหญ่นะครับไม่เกินสอง สองร้อยเมตรจากซอยมันจะเหมือนเป็นสี่แยกเล็กๆครับ
ค่ะ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามอะตรงข้ามจะเป็นซอยขนาดเล็กรถจะวิ่งแบบได้แค่เลนเดียวพอออกจากซอยปุ๊บก็จะเป็นถนนเลนที่วิ่งสวนกันแค่สองเลน
ค่ะ
แล้วโดยปกติถนนเส้นเนี้ยจะมีพวกเอ่อรถตู้ทึบ
อือฮึ
เวลาขนของอะไรอย่างเงี้ยครับรถบรรทุกแล้วก็รถพวกอีแต๊นอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งผ่านแล้วก็บางจุดอะมันก็จะมืดนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วอะน้องคนขับคนเนี้ยเขาสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปเพื่อไปซื้อร้านของชำได้เลย
อือฮึ
แต่ภาพแต่ในคลิปอะภาพที่ผมเห็นคือรถสีขาวอะพอเลี้ยวออกจากออกจากซอยปุ๊บ เลี้ยวซ้ายออกจากเลี้ยวซ้ายออกจากซอยปุ๊บเขาดันตีวง โค้งมันกว้างเกิน
อืม
แล้วไปทำให้กินเลนอีกฝั่ง
อืม
ใช่พี่แล้วก็จังหวะโคตรเป๊ะเลยรถเจอแจ็คพอต รถบรรทุกหกล้อวิ่งมาพอดีครับ
โอ้โฮ หกล้อด้วย
ใช่ครับรถบรรทุกก็บีบแตรแล้วพยายามจะหลบมาฝั่งน้อง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถามผมนะผมคิดว่ารถบรรทุกคงคิดว่าน้องอะคงข้ามไปฝั่งในซอย
อืม
ใช่ครับแต่มันเหมือนความซวยอะที่น้องจังหวะนั้นน่ะเหมือนเขาได้ยินเสียงแตรแล้วเขาหักกลับเข้าเลนเดิม
อืม ตกใจ
ใช่ครับก็ พอหักกลับเข้าเลนเดิมก็มีเกิดอาการรถประสานกันก็ตู้มสภาพรถก็เละตามที่ผมส่งให้ทีมงานดูเลยครับ
อื้อฮือ
ครับน้าเขาก็เดินเข้ามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมจากเจ้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่า สภาพรถอะเหมือนต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเครื่องตัดเหล็กอะพยายามงัดคนเจ็บทั้งสองคนออกมา
อือฮึ
แล้วก็ถึงแม้ถุงลมนิรภัยอะจะทำงานแต่ก็ไม่สามารถรับแรงกระแทกได้ครับเพราะมันชนหนักมาก
อืม
เจ้าหน้าที่ก็อยากจะส่ง คนเจ็บให้โรงพยาบาลเอ๊ยส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อือฮึ
ใช่ครับ คนขับอะอาการภายนอกอะเหมือนจะหนักนะพี่เพราะฝั่งทางนู้นน่ะชนเยอะแต่ว่าลินน่ะ เขาหยุดหายใจไปครับ
อืม
ทางทางเจ้าหน้าที่อะเขาก็พยายามทำ ซี พี อาร์ เพื่อดึงชีพจรกลับมา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บางส่วนก็พยายามหาข้อมูลแบบใช้บัตรประชาชนที่หล่นอยู่ในที่เกิดเหตุอะเพื่อติดต่อญาติดูว่า เอ่อเป็นลูกเต้าเหล่าใครพักอยู่ที่ไหนหมู่บ้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งที่เกิดเหตุกับที่บ้านมันไม่ไกลทำให้คนรู้จักกันเยอะ
อืม
ใช่ครับตัวของน้าชายอะพอรับสายจากผู้ใหญ่บ้านอะก็รีบไป รีบแบบไปถึงที่เกิดเหตุเลย พอไปถึงน้าเขาก็เล่าอันนี้น้าเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเห็นน้องอะคือทำใจไม่ได้เลยเขาบอกมือมันสั่น มันทำอะไรไม่ถูกมันจะวูบแบบจะวูบอย่างเดียวเลยเลยพยายามโทรหาคนอื่นเพื่อให้มาช่วย
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพาคนเจ็บอะส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดและเร็วที่สุด
อือฮึ
แต่ตอนนั้นเองอะเหมือนลินจะอาการไม่ดีขึ้นเลย แล้วได้หยุดหายใจไปอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยเป็นรอบที่สองแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
จึงต้องทำการปั๊มหัวใจเพื่อกระตุ้นหัวใจอีกครั้งหมอก็เลยโอเคถ้าเกิดอย่างเงี้ย ไปส่งเข้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดดีกว่าเพราะว่าเครื่องมือน่าจะพร้อมกว่านี้
ค่ะ อืม
พอเนี่ยน้องเขาเล่าจบผมก็ได้แต่นั่งเงียบๆแล้วรออย่างเดียวตอนเนี้ยคือหลังจากนั้นไม่นานครับลินก็ถูกเข็นออกมาจากห้องฉุกเฉินเพื่อไปห้อง ซี ที สแกนสมองและเอกซเรย์
อืม
เพื่อดูว่าอวัยวะภายในอะไรมีกระทบกระเทือนไหม มีการฟกช้ำภายในส่วนไหน มีเลือดออกในร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ
ผมก็เดินตามเจ้าหน้าที่ไปด้วย แล้วก็สังเกตดูที่เตียงรอบเนี้ย ผมเห็นว่าอาการลินน่ะมีอากาศขยับขึ้นลงตามเครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไรเลย ตอนนั้นน่ะก็ได้แต่หวังพึ่งคุณหมอ แล้วก็ขอให้ร่างกายลินไม่เป็นอะไรเยอะ ตอนนั้นน่ะเหมือนที่
อืม
ตอนนั้นผมจำได้ว่ามือผมอะจับไปที่คอ มีพระอยู่องค์หนึ่ง ก็คือหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
ใช่พี่ มันอารมณ์แบบอยากจะขอบารมีท่านน่ะ ขอให้น้องอะฟื้นกลับมาอย่างปลอดภัย
อือฮึ
คือตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะเป็นอะไรเยอะหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่า น้องจะหยุดหายใจอีกไหม
ค่ะ
คือตอนนั้นเราแค่รู้ว่าเขาหยุดหายใจไป สอง รอบ ก็คือต้องใช้เครื่องมือช่วยดึงชีพจรกลับมา
อืม
โดย <clears throat> อันนี้ข้อมูลโดยปกตินะครับ ถ้าคนเราอะหยุดหายใจ ร่างกายขาดออกซิเจนเกิน สี่ นาทีอะ เซลล์สมองจะตาย
ค่ะ
มีสิทธิ์แบบจะเกิดโคม่าหรือเสียชีวิตได้เลยอะ ผมก็เลยแบบ
อืม
ตอนนั้นน่ะ ตั้งจิต เหมือนตั้งจิต แล้วก็กำพระหลวงพ่อที่คอเนาะ แล้วก็พนมมือยก ยกท่วมหัวเลยนะพี่ หันไปทางวัดโสธร
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็บอกว่าขอให้คน ให้น้องคนเนี้ยชื่อจริง นามสกุล ขอให้ปลอดภัย ไม่เจ็บ ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ
ค่ะ
ผมจะนำไข่ต้ม ละคร บริจาคโลงศพ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินไป ไปถวายท่าน
อือฮึ
ก็เสร็จหลังจากนั้นน่ะ ผมก็ไปรอนั่งหน้าห้อง ไอ ซี ยู อีกครั้ง
ค่ะ
จากนั้นน่ะลินก็ถูกเข็นไปที่โซนผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าดูระวังอาการนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นน่ะรอกันจนถึงเกือบตีสี่แล้ว ทุกคนเหนื่อยมาก จึง แล้วก็กลับบ้านมาพักผ่อน
ค่ะ
แต่พอกลับมาถึงก็หลับไม่ลงนะครับ มันเหมือนในหัวเรายังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ พอวันรุ่งขึ้นน่ะ ผมก็กลับไปเยี่ยมลินอีก
ค่ะ
ลินเองอะฟื้นขึ้นมาแล้วครับ สามารถพูดคุยได้
อืม
แต่ แต่ยังไม่ปกติ
ค่ะ
มี แล้วเขาก็บ่นแบบเหมือนรำคาญพวกท่อช่วยหายใจ เพราะว่ามันต้องติด ติดแบบติดทั้งตัว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่หมอก็ยังให้เฝ้าระวัง เพราะอยู่ในห้องสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉิน
ค่ะ
ผมจำได้ว่าพอวันที่ สาม ปุ๊บ ลินมีอาการฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เริ่มพูดคุยได้มากขึ้น หมอก็เลยเห็นว่า โอเค งั้นไปห้องพิเศษดีกว่า ใช่ครับ พอเข้าห้องพิเศษปุ๊บ ผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับน้องมากขึ้น
อืม
น้องเล่าให้ฟังว่าเขาอะจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าตัวเขาอะนั่งไปเป็นเพื่อนเพื่อซื้อของเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่อีกคนหนึ่งอะ
อือฮึ
เขาก็รัดเข็มขัด
ค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยนะครับ แต่จำได้ว่าเกิดอุบัติเหตุ เขาเห็นแค่ภาพสว่าง แล้วหลังจากนั้นน่ะก็เหมือนภาพมันตัดไปเลย
อืม
ใช่ครับ พอผมถามจบก็เหมือนคล้าย ๆ คุยเรื่องอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าลินน่ะ แปลกไป เหมือนเขา เขาเรียกว่าอะไรพี่ คน สมมุติว่าคนเรารู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่า อันเนี้ยคือเขาเวลาคุย
อือฮึ
แต่พออันเนี้ยเหมือนรู้สึกว่าไม่ใช่เขา รู้สึกแบบเหมือนยังไม่ค่อยเข้าที่ อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ เข้าใจ
ใช่ครับเหมือนบุคลิกเขาเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้องผู้ชายที่เป็นคนขับอะครับอาการน้องก็ถือว่าหนัก แต่ยังโชคดีน้องต้องใช้เหล็กในการดามคอ
ค่ะ
เพราะมีการ กระดูกคออะเขามีการเคลื่อนตัวแล้วก็ต้องเย็บหนังตาเพราะเศษกระจกจากเอ่อเศษกระจกจากรถยนต์อะครับกระเด็นเข้าตาเข้ามา
ค่ะ โอ้โฮเข้าตาเลยเหรอ?
ครับ ใช่เพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่าน้องผู้ชายอะหนักกว่าลินแต่ลินอะกลับกลายเป็นหยุดหายใจ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ ความแปลกก็คือ พี่อีกแค่วันเดียวหมอให้กลับบ้านได้ครับ
อืม
แต่หมอก็ให้ลินมา follow up ว่ามีอาการอะไรข้างเคียงไหมแต่พอมาถึงหมอก็บอกว่าอาการดีขึ้นมากเลยไม่มีไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างทั้งเอกซเรย์เช็คอะไรอีกรอบหนึ่งแค่ไม่เป็นอะไรเลยเหมือนไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ค่ะ อื ม สุดยอด
มีแค่รอยแผลเป็นที่หน้าก็ใช้พวกยาทาเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเป็นสิ่งเครื่องเตือนใจให้คิดถึงเหตุการณ์นี้อะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนพอเรื่องจบทั้งหมดอะผมก็เดินทางไปที่วัดแปดริ้วแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรทำตามที่บอกกล่าวกับท่านทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุ ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางเอ่อ ไม่ใช่ทางหลวงพ่อที่เป็นที่พึ่งทางใจอย่างเดียวนะพี่แต่แบบก็คือขอบคุณคุณหมอทีมเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ช่วยรักษาแล้วก็ดูแลอย่างเต็มที่เลยพี่ แล้วมากไปกว่านั้นก็คือหลวงพ่อโสธรเนาะพี่มันเป็นจังหวะที่แบบเราไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรได้แบบได้แต่หวังรอและพึ่งปาฏิหาริย์
อืม
แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับผมพี่
สุดเลยอะ
ใช่ครับเรื่องเรื่องผมก็จะสั้นประมาณนี้แหละเพราะว่าผมลืมไปเลยพอได้ฟังพี่แก
เออหลวงพ่อโส เออ <tsk> ขนลุก ฟังเรื่องของหลวงพ่อโสธร จูเชื่อว่าเป็นพระองค์แรก ๆ ของเด็กหลาย ๆ คนที่ห้อย เชื่อว่าก็เป็นเหมือน
ใช่
เหมือนเสกแน่นอน อันนี้บ้านเสกฝนตกหนักหรือบ้านพี่วะเนี่ย
บ้านผมไม่ตกครับ
โอเค งั้นบ้านพี่แล้วแหละ
<chuckles>
<laughs>
เสียงซ่าใช่ไหม
เออ มันตกหนักมากอะ ตอนเนี้ย เออ
<chuckles>
โอเค ก็คืออย่างที่พี่บอกว่าน่าจะเป็นพระองค์แรกๆ แล้วจูเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ท่านเนี่ย น่าจะมีครึ่งหนึ่งที่น่าจะเคยห้อยหลวงพ่อโสธร แน่ๆ เพราะว่า
ใช่
น่าจะเป็นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่ที่แบบส่งต่อกันมาว่าพระเนี่ยเดี๋ยวต้องห้อยอันนี้หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อ ที่เป็นประจำจังหวัดอะเนาะ
ใช่ครับ
สี่ สี่ สี่ท่านที่ลอยน้ำมาเนี่ย แต่ทุกจำไม่ได้นะว่ามีท่านไหนบ้าง ก็แบบโห พอฟังแล้วเราก็ <tsk> ปลื้มปริ่ม จริงๆหลวงพ่อโสธรจูเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่มีแค่เสกคนเดียวที่ มีเรื่องเหนือกบาล
ประสบการณ์ใช่
เออใช่
ผมว่าน่าจะมีเยอะเพราะว่าแบบคนเต็มวัดท่านเลยอะ
ใช่ อืม จริงๆ โอ้โห ขอบคุณมากค่ะเสก ขอบคุณจริงๆเลย ที่ยังแบบว่าแม้แต่แบบคิดว่าน่าจะไม่มีแล้ว แต่พอ ได้ฟังเรื่องของใครบางคน หรือได้ฟังเรื่องของแก๊ปก็แล้วแต่ หรือเรื่องของใครก็แล้วแต่ที่มาแชร์ในรายการ มันทำให้เรามีเอ๊ะเนาะ เฮ้ย เราเคยเจอเรื่องนี้เหมือนกันนะ เราเคยรู้สึกเรื่องนี้เหมือนกันนะ อย่างงี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเสกขอบคุณที่
พี่พี่
คะ
ผมขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันสั้นกว่าเดิมผมก็อยากจะแบบเป็นแอดเพิ่มเข้าไป
อาได้ โอเค ได้เลย อยาก
ได้ครับ
ฟัง ๆ ค่ะ
เรื่องอันเนี้ยสั้นกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องอันนี้ถ้าเกิดเหนือกบาลไหมให้พี่ๆตัดสินใจดีกว่าเพราะผมค่อนข้างว้าวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เรื่องเรื่องสั้นเนี้ยคือโดยปกติอ่ะเอ่อของผู้สูงอายุอะเนาะพี่โรคภัยก็คือเรื่องปกติเลย
ค่ะ อะฮะ
ช่วงช่วงหนึ่งแม่แม่ผมอะจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าครับ
ค่ะ
อาจจะเพราะแบบเหมือนคล้ายๆน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเวลาเดินเท้าเปล่าก็จะมีอาการเหมือนเจ็บเท้าเจ็บเข่าเลยก็ต้องแบบใส่รองเท้าที่
อืม
support ข้อตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่ก็หาพวกอุปกรณ์เสริมช่วยในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเสริมคอลลาเจน type ทู กลูโคซาช่วยเสริมในเรื่องน้ำในข้อเข่าอะครับ
อือฮึ
แล้วก็ยังต้องหาหมอ
ค่ะ
ตามที่หมอ ortho นัดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อือฮึ
หมอก็แนะนำให้ลองฉีดน้ำไขข้อก่อนไหม เพราะมันช่วยมันช่วยได้ผลลัพธ์ก็แล้วแต่ร่างกายคนว่าจะตอบสนองกี่ปีบางคนก็สองบางคนก็ห้าปี
ค่ะ อือฮึ
จนถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นก็จะเป็น worst case ก็คือผ่าตัด
ค่ะ
อันนี้คืออาการทั้งหมดของแม่ที่เป็นอยู่นะครับอันนี้คือแม่แม่แม่เป็นอาการที่เจ็บเพราะว่ามีน้ำหนักพอสมควรแล้วก็มีวันหนึ่งผมต้องไปงานแต่งลูกพี่ลูกน้องที่ฮอลล์ในเมืองทองครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้ต้องนอนค้างที่บ้านกรุงเทพเพราะกว่าจะงานเลี้ยงจะเลิกก็สี่ห้าทุ่มแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ก็พอตื่นพอตื่นเช้ามาปุ๊บอีกวันหนึ่งก็เลยคุยกับแม่ว่าไปไหว้พระก่อนไหม
อือฮึ
ไหนๆก็มาถึงปทุมธานีแล้วแม่ก็เลยบอกว่าโอเคผมก็เลย search หาดูว่าเอออยากไปไหว้พระที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เปิด
ค่ะ
Google แล้วก็ดูว่าวัดใกล้ฉันเลยเปิด map ดูด้วยแล้วก็ไปสะดุดที่ผมเคยปักหมุดว่าต้องมาใน Google Map อะผมจะปักหมุดว่าโอเคที่นี่ต้องไปนะซึ่งก็คือเอ่อเซียนแปะลงสีครับ
อือฮึ อ๋อ
ใช่อาจารย์โงกิจโคนพี่พี่จูเคยได้ยินไหม
ค่ะ เคย เคยได้ยิน เคยได้ยิน
อ่าเพราะว่าคนส่วนมากอะไปขอพรนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการงานการเงินธุรกิจราบรื่นปลดหนี้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าผมก็ชวนกันไปทั้งทั้งบ้านพอไปถึงปุ๊บเอ่อผมจำได้ว่าคนก็เยอะพอสมควรนะครับวันนั้นช่วงนั้นวันนั้นคนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็เพราะปกติอะคนเราอะเวลาเราจะเห็นยันต์ของเซียนแปะอะอยู่ตามพวกร้านที่เป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ใช่แต่พอไปถึงปุ๊บผมก็ไปทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเนาะต้องเอาอันนี้ไปไหว้ท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นน่ะผมไปถึงกับแม่ก็ขอพรแต่ว่าผมแม่เขาขอพรเรื่องให้ตัวเองแต่ผมมาขอพรให้แม่
ค่ะ อ
ขอืว่าให้หายปวดเข่าไม่เจ็บ
ม ค่ะ อืม
พี่แล้วพรสัมฤทธิ์ผลครับแม่ไม่มีอาการเจ็บเข่าเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนเนี้ยครบห้าปีแล้ว
โอ้โฮ
ผมก็ตอนแรกอะมันมันก็ไม่ได้เชื่อนะพี่แต่ว่าเราไม่เคยไปขอที่อื่นไม่เคยแบบไม่เคยอะไร
อืม ก็คือมันมีที่เดียวอะเนาะ
ใช่แล้วเมื่อก่อนแม่ต้องไปหาหมอทุกศุกร์
อืม เออ มันก็เหนือกบาลแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ประสบพบเจออะเนาะ
ใช่ <chuckles>
แล้วก็เรา เราเป็น มัน มันที่เดียวด้วยไง มันก็เลยไม่ได้มีแบบ
ใช่
ไม่ได้มีข้อหักล้าง ถ้าพูดตามวิทยาศาสตร์เราก็รู้สึกว่า เออ มันน่าจะแบบ เฮ้ย เป็นไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วย process ที่เราทำอยู่แล้วประจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการหาหมอกินยาวิตามิน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็น
อืม
loop เดิมที่เราทำ แต่มันก็ยังไม่ได้เห็นผลเนาะ
ใช่
จนเราได้ไปขอพรไป แต่พี่เชื่อนะ
ใช่
ถ้าถามพี่ พี่เชื่อ ด้วยความว่าพี่เป็นคนเห็น พี่ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เห็น เอ่อ สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี
อืม
แต่เราแค่ใช้ความเชื่อให้มีสติแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ สุด
การเรื่องทั้งหมดของผมก็ประมาณนี้ครับที่มาแชร์
อืม โอ้ ขอบคุณมากเสก ถ้าฟังเรื่องใครแล้วรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย ฉันก็มีเรื่องนี้
อ๋อเยอะเหรอ
เออ ยินดีนะคะ
<chuckles>
ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ
ครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเสก
ครับสวัสดีครับ